ล้าน2 ล้านต่อปี มันเขียวทน จนกระทั่งใกล้จะตัดมันไม่เหลืองอ่ะ ก็เลยติดใจตัวนี้เริ่มแต่ทำแตงมาเลยไม่เคยทิ้งรุ่งอรุณเลย ปุ๋ยรุ่งอรุณดีดี
สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ พบกับพี่รุ่งในรายการเกษตรชั้นเซียน วันนี้เราเดินทางกันมาที่ไร่แตงโมตำบลบรบืออำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ แตงโมลูกใหญ่ เนื้อแน่น สีแดงสด ต้องใส่ปุ๋ยสูตรไหน ดูแลยังไง ตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะพี่รุ่ง ชื่อปุ๋ยนะคะ ปลูกแตงโมอยู่สารคามเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ
พี่ปุ๋ยปลูกแตงโมมากี่ปีแล้วเหรอครับ
ปลูกมาประมาณ 17-18 ปีแล้วค่ะ มีตอร์ปิโดเมย่า แบ็คแจ็ค ทำอัพ คิมสัน เหลืองลันลัน
มีการเตรียมดินอย่างไงบ้างครับ
เราก็ไถไว้กบหญ้าไว้ประมาณ 2-3 ครั้ง หญ้าตายแล้วเราก็เริ่มมาใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 แล้วก็กบร่อง เอาคนมาปลูก
สูตร 13 13 21 มันดีอย่างไงเหรอครับ
เขียวไปแบบนี้แหละค่ะ เขียวตลอดจนกระทั่งใกล้จะตัดมันไม่เหลืองอ่ะ ก็เลยติดใจตัวนี้มันเขียวทน สูตรอื่นที่ลองมาเนี่ยมันสวยแป๊บเดียวแล้วมันก็วืบลงมันไม่ทน เราก็ใส่อีกสูตร 13 13 21 ใส่อีกทีตอนกำลังติดยอดค่ะ เวลาจะเอาติดลูก เราก็ใส่สูตร 15 15 ใส่ไร่ละสอบช่วยให้ลูกมันโต เอาผลผลิตให้มันขยายผลไปด้วยค่ะ
เคยได้ผลผลิตเยอะที่สุดเท่าไหร่เหรอครับ
เคยได้ต่อไร่มันก็ไร่ละ 5 ตันกว่า ก็อยู่ที่คันละ 40,000 50,000 รวมทั้งหมดที่ได้ทุกไร่ก็อยู่ที่ล้าน2 ล้านต่อปี
แตงโมเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวกันช่วงไหนเหรอครับ
ก็ดูระยะเวลาที่เราเริ่มปลูกเริ่มผลิตแล้วก็ดูจากเถามันค่ะ ถ้าเถามันไม่สมบูรณ์มันก็จะได้เก็บเกี่ยวไว จากเรากำหนดไว้ 60 วัน มันก็จะได้อยู่ประมาณ 55 วันแบบนี้
พี่ปุ๋ยมีวิธีคัดเกรดแตงโมยังไงบ้างครับ
ถ้าขึ้นส่งทางไกลก็คัดเกรดอยู่ค่ะ คัดเสียง คัดเกรด คัดพื้น คัดเน่า คัดเสียออกแบบนี้ค่ะ อย่างไปใต้เขาก็จะชอบพื้น 3 4 5 6 7 แบบนี้ พื้นใหญ่ แต่ถ้าอีสานเนี่ยส่งง่ายๆก็พื้นโลครึ่งถึง 4-5 โล 2 โลขึ้นแบบนี้
พี่ปุ๋ยรู้จักปุ๋ยรุ่งอรุณได้ยังไงเหรอครับ
ไทยบ้านปลูกค่ะ เขาก็แนะนำมา แล้วก็เราก็ปลูกใหม่ๆ แล้วก็ลองไปแบบเขา ลองสูตรนั่นสูตรนี่มันไม่ได้ผลเหมือนรุ่งอรุณ ก็เลยมาติดใจรุ่งอรุณก็ใช้ยาวมาเลยค่ะ 17-18 ปีแล้วค่ะ เริ่มแต่ทำแตงมาเลยไม่เคยทิ้งรุ่งอรุณเลย
พื้นที่บริเวณที่ปลูกแตงโมนะคะ จะเป็นพื้นที่ดินทรายปนดินร่วนค่ะ หรือบางที่ก็จะมีความเป็นดินทรายนะคะ ซึ่งข้อดีเลยเนี่ยก็จะไม่มีการขังน้ำค่ะ มีการระบายน้ำดี ก็เหมาะสมกับแตงโมนะคะ ค่า pH ในบริเวณนี้ค่ะ ถือว่าเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ แต่ดินบริเวณนี้ค่ะจะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะคะธาตุอาหารน้อย เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้ปุ๋ยอยู่เสมอค่ะ ในการเริ่มปลูกแตงโมนะคะ ตั้งแต่เริ่มเต็มแปลงค่ะ แนะนำให้มีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ แล้วก็มีการเติมปุ๋ยเคมีได้แก่สูตรเสมอนะคะ 15 15 15 หรือจะเป็นปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงนะคะ เพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้กับแตงโม จะได้มีการพัฒนาลำต้นและใบให้แข็งแรงค่ะ หลังจากนั้นในช่วงประมาณ 20-30 วันค่ะ เราจะปรับสูตรปุ๋ยให้เป็นตัวกลางและตัวหลังสูงนะคะ เพื่อเพิ่มการพัฒนาดอกและผลให้เหมาะสมค่ะ หลังจากอายุ 35 วันนะคะ เราจะมีการพัดเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นตัวหลังสูงนะคะ เพื่อเพิ่มโพแทสเซียมให้กับแตงโม ในการพัฒนาผลให้มีสีสวยนะคะ และก็รสชาติที่ดีขึ้นค่ะ แนะนำว่าก่อนจะมีการเก็บเกี่ยวค่ะ เราควรมีการงดให้ปุ๋ยประมาณ 7-10 วันนะคะ แล้วค่อยทำการเก็บเกี่ยว รวมทั้งก่อนเก็บเกี่ยวก็ควรจะมีการงดให้น้ำด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติของแตงโมให้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากนักวิชาการด้วยนะครับ ถือว่าได้ความรู้และเคล็ดลับดีๆ จากทั้งเซียนเกษตร และนักวิชาการกันไปเต็มที่เลยครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจอเซียนเกษตรท่านใด อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ